เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อานนท์ อภิชาโน นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และเมตตานำนั่งสมาธิตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ก่อนที่พระอาจารย์สุมนต์ ฐิตมนฺโต จะได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องสงครามชีวิต โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า "มนุษย์เรานี้บางคนประกอบคุณความดี ได้รับการยกย่องสรรเสริญไว้มากตอนมีชีวิต แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเมื่อละโลกนี้ไปแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะเบื้องหลังความตายมีแต่บุญกับบาปที่จะนำพาไป หากใจหมองก็ไปอบาย ใจใสก็ไปสวรรค์" สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำความดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกสัปดาห์ในทุกวันพฤหัสบดีค่ะ